การสั่งออกหมายจับหมายจับเป็นหนังสือของศาลนั้นก็คือศาลออกตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา66 ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญาบริชฌวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงของสังคมไทยและมีความเป็นไปเรื่องของเนื้อข่าวและเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมในกรณีการล่าถูกกล่าวหาว่ากระทําความผิดทางอาญาอะไรก็มีคนไปร้องทุกข์กล่าวโทษในกรณีที่มีคนเสียหายก็เป็นปกติธรรมดานั่นคือกฎของสังคม ชัดเจนเขาวันนี้หลายคนก็บอกว่าอีจะมีการออกหมายจับทนายดังใครทนายดังวันหลายคนนะฮะทนายบุญถาวรนไหมหรือทนายกอไก่ขอไข่และประธานชมรมประธานชมรมก็หลายคนนะฮะความผิดอะไรต้องออกหมายจับเขานะ,ะทำไมไม่ออกหมายเรียกร้อนนะฮะแล้วทําไมต้องมาโคมข่าวเรื่องนี้มันมีที่มาและที่ไปพี่น้องครับถ้าหากไม่มีที่มามันก็ไม่มีที่ไปนะะผมก็เป็นผู้สื่อข่าวคนหนึ่ง ผมก็มีนะครับสายข่าวพวกนกกระจิบนกกระจอกนะฮะไอ้นกกระจิบนกกระจอกนี่สําคัญนะครับเพราะว่าเขาพอรู้เรื่องราวเขาก็ส่งข่าวมาให้ผมให้ผมพูดในประเด็นต่างๆที่สังคมพอได้รับรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับการออกหมายจับนั้นสามารถเสนอออกหมายจับได้ในกรณีนี้ครับในกรณีผู้หนึ่งผู้ใดถูกกล่าวหาว่ากระทําความผิดทางอาญาและเป็นความผิด กนะารออกหมายจับมีได้เสมอไปครับไม,ไม่จะเป็นว่าต้องเป็นความผิดอัตราโทษอย่างสูงเกินสามปีถึงออกได้นะค,ความผิดอัตราโทษอย่างสูงไม่เกินสามปีก็ออกหมายจับได้มันมีเหตุให้ออกออกตามไหนครับออกตามที่กฎหมายให้อำนาจคนที่เสนอออกหมายจับใครครับก็คือพนักงานสอบสวนนะครับคนที่มีอำนาจในการสั่งออกหมายจับหมายจับเป็นหนังสือของศาลนั้นก็คือศาล ออกตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา60 6่แบ่งเป็นสองลักษณะนะครับคือสองช่วงคือสองประเด็นที่ออกหมายจับได้ในกรณีที่บุคคลใดต้องหาว่ากระทําความผิดมีความผิดอย่างสูงเกินสามปีก็ออกหมายจับได้เลยถ้าหากศาลมองว่าพยานหลักฐานที่มีการสืบสวนสอบสวนเพียงพอแก่การรับฟังว่าบุคคลใดน่าจะได้ทําความผิดอาญาก็ออกหมายจับไปและประเด็นที่สองครับ ในกรณีที่ความผิดนะยังสูงไม่ถึงสามปีมีการออกหมายเรียกนะไปครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ไม่มาไม่แจ้งเหตุขาดข้องนะครับก็เป็นกรณีที่คนทําหน้าที่สืบสวนสอบสวนก็มีหน้าที่ในการที่เสนอต่อศาลให้ออกหมายจับโดยมีพฤติการกล่าวอ้างว่าไม่รับหมายเรียกหรือมีพฤติกรรมที่หลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนี่ก็ออกหมายจับได้มันเป็นดุลพินิษฐ์ของพยานสอบสวน หลายคนว่าทางสวนต้องการการแกล้งทนายดังต้องการกันแกล้ง,ง,ง,รงประธานชมรมไหมเขาจะแกล้งไปทําไมอะอํานาจอยู่ในมือเขาอ่ะคุณทําผิดแล้วคุณมีความผิดตามที่ถูกกล่าวหาไหมละ่ะนะครับถ้าหากว่ามีการไปกล่าวหาแล้วก็ไปร้องทุกข์นะและเป็นความผิดอาญาแผ่นดินตำรวจก็ต้องสืบสวนนะและสอบสวนพยานในที่เกี่ยวข้องทั้งหมดถ้าหลักฐานนะครับมันมีหลักฐานตามสมควรนะครับ ว่าบุคคลใดเอจะได้กระทําความผิดอาญาตํารวจก็ต้องเสนอต่อศาลออกหมายจับนะออกหมายเรียกไปเดี๋ยวก็วุ่นบายอีกนะหลายคนว่าทําไมไม่ใช้วิธีการออกหมายเรียกพี่น้องประชาชนครับบางทีบางคดีเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าเราจะไปรอออกหมายเรียกเนี่ยมันก็ไม่หันการอย่างคดียาเสพติดอย่างเงี้ยนะนะมีคนซัดทอดจับในกอได้ในขอซัดทอดแล้วผมเนี่ยซื้อยาร่วมกับนายนั้นนายนี่นะเอายามาพักไว อ่าแล้วก็รู้แหล่งที่อยู่ชัดเจนแน่นอนการจะไปจับเขามึงต้องมีหมายจับนะหรือจะไปหมายค้นก็ต้องมีหมายคนจากศาลก่อนนะดังนั้นตํารวจก็ต้องทาสํานวนนะครับขอเสนอต่อศาลออกหมายจับถ้าไปออกหมายเรียกว่าเนี่ยนายกไก่มีคนสะท้อนคุณว่าคุณร่วมฆ่ายาร่วมกระทำความผิดเนี่ยมันรู้ทางมารับหมาย,ยกกนี่มันก็หนีไปสินะผู้ต้องหาเห็นไหมฮะมันได้อยู่แล้วการส่งหมายเรียกไปเท่ากับบอกมันว่าเนี่ยตารวจหมายเรียกคุณมารับทราบข้อกล่าวหา มีคนกล่าวหาว่าคุณเนี่ยร่วมกับทําความผิดฐานมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจําหน่ายสองหมื่นพันพันเม็ดอ้าวแล้วใครจะอยู่อ่ะนะฉันก็หนีสิเห็นแต่โง่พอไปมอบตัวต่ตำรวจหน้าตาหมายหรือยัมันไม่มีหรอกครับบางเรื่องบางราวพี่น้องประชาชนครับมันต้องเห็นใจเจ้าพนักงานสืบสวนสอบสวนด้วยนะเขาสืบสวนมาแล้วเขาสอบสวนแล้วมีหลักฐานเพียงพอว่าบุคคลที่ถูกกล่าวหานั้นนะฮะหลักฐานตามสมควร ว่าน่าจะได้กระทําความผิดอาญาผู้ต้องสวนเขาก็ต้องเสนอออกหมายจับนะครับศาลก็ต้องดูว่าโอเคหลักฐานที่สอบสวนมานั้นมันเพียงพอแก่การรับฟังเป็นการกันแกล้งนะผู้ถูกกล่าวหาไหมเป็นการแกล้งผู้ต้องหาไหมศาลก็ดูครับศาลดูตามพฤติการในคําร้องนะฮะในคําร้องเขาบรรยายชัดเจนหนึ่งสองสามสี่ห้ามีคนกล่าวอ้างมีคนยืนยันนะสอบพยานกีปากแล้วนะเขาก็เสนอไปแล้วเขาจะ จะเข้าใจว่าถ้าหากออกมาเรียกไปเกงจะหลบหนีหรือไม่มารับจำพวกเก่าหานะปะวิ่งเวลาเนี่ยเขาก็ออกหมายจับเลยก็ทําได้เพราะกฎหมายให้อํานาจเห็นไหมฮะที่น้องทนายดังรูปหล่อของเราไท่ตั้มนะไปยื่นอ่ไต่สวนนะครับเพื่อเอ่อให้ศาลร,รับคาร้องไต่สวนว่าแพลตส่วนเนี่ยนะละเมิดศาลโดยการบรรยายคาร้องในการเขาออกหมายจับเป็นเท็จนะศาลยกคาร้องศาลบอกเขาเจนว่ามันไม่เท็จ นะแล้วพันธุสวนมีอำนาจในการที่จะขอออกหมายจับต่อศาลนะเป็นอำนาจที่กฎหมายให้อำนาจเขาอนนี้ก็หลักง่ายๆนะวันนี้หลายคนว่าพี่ครับแล้วมันจะมีออกหมายจับทนายดังรูปล่อยหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าใครนะครับอย่าไปตีความนะครับเดี๋ยวก็เห็นนะฮะจะมีการออกหมายจับนายดังนะนายดังคนนี้ดังมากนะฮะออกหมายจับเลยแล้วทําไมออกหมายที่จะ ก็เป็นสิทธิ์ของตำรวจนะครับผมบอกตำรวจไม่ได้ไม่ตำรวจทําไม่ออกมาเรียกก่อนล่ะอ้าวพี่บุญถาวออรทำไมราสั่งผมทําไมอะ่ะนะพี่มีอะไรมาสิมาสั่งผมผมเป็นนายตำรวจผมมีอำนาจตามบทบัญญัติกฎหมายในการที่จะขอเสน,นสอต่อศาลออกหมายจับถ้าศาลเห็นคาร้องผมว่าักฐานเพี่ยงพอกกบการการันฟังว่าบุคคลใดหนา้นา,นาจะได้ํำความผิดตามสมควรนะศาลก็ต้องอนุมัติออกหมายจับให้ผมและออกหมายจับให้ผมผมก็ไปจับเขาจับมานะครับเพื่อเปินมคดีตามกฎหมาย อ้าวจริงเหรอครับก็จริงนะครับแล้วทาไมไม่ออกมาเรี่กเขาเป็นทนายนะพี่จะทนายก็ตามตํารวจก็ตามทหารก็ตามนะครับทำผิดกฎหมายผมต้องดำเนินคดีอ่าโอเคงั้นผมไม่เถียงคุณเช่นเดียวกันเขาบอกว่าประธานทูลลมคือใครก็มีคนไปร้องทุกข์นะครับนะเขาเสียหายหนักนะครับบอกว่าประธานชลลมคนดังเก่าเนี่ยครับไปทําไม่ดีไม่ร้ายทําผิดกฎหมายและเป็นความผิดอย่างสูงเกินสิบปีเอ้ยเกินสามปี นะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอต่อศาลออกหมายจับไปฟ้องเขาได้ไหมฟ้องอะไรเขาอะ่ะเขามีอำนาจนะเขาไม่ได้กันแก้งก็กฎหมายให้อำนาจเขาอะ่ะนะออกหมายเรียกไปได้ไหมได้ก็ไปดูพินิษฐ์เขาเรียกเอาระหว่างว่าจะออกหมายเรียกก่อนให้มาระาสข้เก่าหาหรือจะออกหมายจับเลยนะครับตำรวจว่าออกหมายเรียกไปเดี๋ยวก็วุ่นวายอีกออกหมายจับเลยศาลก็ดูว่าแล้วคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับ มีหลักฐานไหมไอ้พวกคุณมาขอเสนอเอาหมายจับเนี่ยสารดูครับสารเนี่ยกูจะเป็นสารได้ต้องสอบนะครับจบเนนะฮะจบเนแล้วก็ต้องนะครับมีความชี่วชาญทางคดีนะไม่ใช่ว่าใครจะเป็นสารได้นะครับผมโชคดีคิดผมไม่เคยเรียนเนนะครับไม่จะเป็นข้าราชการนะครับนะตุลาการเนี่ยครับภาคสารเนี่ยถ้ามีความเที่ยงธรรมแล้วก็เที่ยงตรงผมบอกเลยว่าประเทศไทยนี่มีความเที่ยงรงเที่ยงธรรมทุ่ริตที่สุดแล้ว าผา้พวพกษาเนี่ยจะไม่สามารถไปสั่งการได้นะครับเป็นอันที่ดีก็ตามเป็นประธานศาลฎีกาก็ตามบอกว่าไอ้บุญทาวนเนี่ยฉันรอประธานศาลฎีกาเธอเป็นพวกษาศาลชั้นต้นเนี่ยทําคดีอย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่างนี้คือหนึ่งห้าเกดเลยนะฮะไม่มีสิทธิ์ไปก้าวล่วงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปร่วงสำนวนมาไปยุ่งหยิงกับการพิจารณาผูพากษาคดีภา้พากษาคดีของศาลเนี่ยต้องใช้ดุลพินิษเป็นอิสระนะครับอิสระเลยนะครับ บอกว่า,ารู้จักอธิบดีเนี่ยนะอธิบดียกหูหาหัวหน้าสารจังหวัดไม่ได้นะครับยกไปคุยด้วยสวัสดีครับท่านหัวหน้าศารสบายไหมพูดได้แต่ไปพูดเรื่องเนื้อคดีว่าคดีโดนคดีนี้ทำอย่างงี้ไม่ได้ครับผิดเลยฮะผิดหลักเลยเขาตั้งกรรมการสอบเลยผิดไปในรายแรงเลยนะครับนี่ก็เป็นแทรกแซงไปแทรกแซงไม่ได้ผู้อักษาตุราการนะครับมีความเป็นอิสระในการใช้กฎหมายในการ,าการาพิจารนายภพากษานะโดย มีคู่คณะนะครับองค์คณะถ้าศาลชั้นต้นเนี่ยถ้าหากว่าเป็นคดีที่ศาลแขวงก็ตัดสินคนเดียวได้ถ้าหากว่าเป็นศาลจังหวัดนะตาโทษอย่างสูงขึ้นสามปีขึ้นไปก็แน่นอนครับก็จะต้องมีองค์คณะมานั่งฟังับฟังการสืบสวนเอ่อฟังการสืบพยานนะต้องนั่งองคบองคณะนะต้องฟังว่าโอเคเนี่ยสืบเป็นยังไงคือกฎหมายกาหนดไว้นะครับก็เป็นกรณีที่หลายคนบอกว่ามันเป็นจริงหรือเป็นเท็จอะ ก็ข่าวมาอย่างนั้นน่ะนกกระจิบนกกระจอกบอกผมมานะสายข่าวผมเนี่ยบอกไม่พลาดหรอกครับผมบอกว่าสายข่าวผมเนี่ยบอกปุ๊บเนี่ยนะเรื่องไหนหมเรื่องจริงไม่จริงผมเป็นนักการเมืองนะถ้าไม่จริงผมเสียหมานะใช่ไหมฮะผมเป็นทนายความนะครับเราเป็นนักกฎหมายทนายความแล้วเป็นนักการเมืองนักการเมืองจะพูดเื่นเ่นได้ยังไงครับใช่ไหมเรื่องจริงมันก็ต้องพูดเรื่องจริงทนายดังจะเป็นใครยังไงหวยออกใครผมไม่รู้นะต้องไปลอดูนะครับ และประธานชมรมเนี่ยจะเป็นใครผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมบอกไม่ได้บอกชื่อไปเดี๋ยวจะมาฟอ้องมาล้องผมอีกว่าผมไปดูมิ่นมินม,มาดใส่ความเขาอย่ายุ่งวายไปอีกแต่ผมบอกว่าเป็นทนายดังทนายมีแปดหมื่นกว่าคนน่ะดังทุกคนนะครับแต่ไม่ใช่ผมแน่นอนเพราะผมเป็นคนพูดแต่ถ้าผมผมออกหมายจับเนี่ยผมไม่ออกไปพูดแล้วนะครับมีคําสั่งไหมไม่มีหรอกครับนะคุณทําผิดแล้วก็มีคนไปกล่าวโทษล้องทุก ตำรวจคดีกับคุณเขาก็ต้องดําเนินการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ยื่นเสนอต่อศาลออกหมายจับนะอ่าจะเป็นคู่หูดูโอหรือไม่ผมไม่รู้นะครับจะถามผมผมพูดให้ฟังว่าเดี๋ยวจะมีหมายจับทนายดังกับประธานชมรมเอาแค่นี้ก่อนนะแล้วหมายออกมาพี่น้องก็อ๋อจะถึงบางอ้อน,นะครับนะบตอนนี้เราถึงอ้อมน้อยก่อนนะครับก็ไม่รู้บางอ้อมันอยู่ตรงไหนนะครับไม่ไม่เคยเห็นนะบางอ้อน,นะครับนี่ชัดเจนชัดแจ้งครับพี่น้องวันนี้ มีสายข่าวนกกระจิบนะฮะซึ่งเชื่อถือได้มากเลยมาแกล้งข่าวผมว่าพี่คิดว่าน่าจะเป็นสิ้นเดือนนะฮะมีการเสนอต่อสารออกหมายจับทนายดังพร้อมกับประธานชมรมเราก็ถามต่อไปว่าอา้าวออกวันเดียวทั้งสองคนเลยเหรออาจเป็นไม่ได้พี่นะออกไล,ล่เรียกันเลยนะสมมติว่าออกทนายดังวันนี้พรุ่งนี้ก็ออกของประธานชมรมอา้อาออกทำไมไม่ออกมาเรียกก่อนมันเป็นตำาหน่งของผมพี่ ขอว่ากันไปพี่น้องครับวันนี้ออกมาเล่าข่าวให้ฟังอย่าไปซีเรียสมากจะเป็นทนายดังหรือประธานชมรมมันก็เรื่องของเขานะครับผมกเอาข่าวมาแกล้งให้ฟังนะครับคือข่าวผมเนี่ยสายข่าวผมไม่พลาดรครับหนึ่งคือผมมีสายข่าวที่อยู่หลายหน่วยนะหน่วยงานต่างๆเนี่ยคือมันมีพวกมีพ้องทั้งนั้นนะครับคนเราแต่เราต้องพูดเรื่องจริงเอาเรื่องจริงมาเล่าให้ฟังนะถ้าหากเรื่องไม่จริงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องโกหกมกเ็ศไม่ดี นะครับก็ลองติดตามดูนะครับว่าทนายดังคนนั้นจะเป็นใครหวยอ,ออกที่ใครทนายทําผิดกฎหมายก็ต้องถูกเือนคดีจะเป็นอายการภาคสาหรือว่าใครก็ตามทําผิดกฎหมายถูกเือนคดีหมดนะครับจะเป็นประธานชมรมดังก็ตามนะฮะคุณทําผิดบทประยักดกฎหมายฝ่าฝืนต่อกฎหมายเขาก็ต้องเรือนคดีผมเช่นเดียวกันถึงจะเป็นนักกฎหมายทนายความนักการเมืองไม่มีพ้นครับดังนั้นเราต้องคิดดีพูดดีทําดี ยืนหลักคิดตัวนี้ไว้พี่น้องครับรับรองเราไม่ตกต่าถ้าเราชิดชั่วทําชั่วนะฮะมันก็ไปแล้วกับชีวิตเห็นไหมฮะผลบวก้องประชาชนว่าให้เรายึดหลักให้ชิดดีไว้ก่อนตื่นเช้าขึ้นมาชิดแต่สิ่งที่ดีๆถ้าตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้กูจะไปโกงใครวะกูจะไปหลอกใครวะเนี่ยเห็นไหมและมึงเคยทําดีไหมก็คือจะไปโกงไปหลอกเขาก็ทําไม่ดีอ่ะมันก็ไปไม่ได้ถือว่าชิดดีพูดดีทําดีคาพูดของเราเนี่ยมันต้องดีด้วย ไม่ไคิดดีแล้วพูดไม่ดีมันก็ไปไม่ได้ก็ฝากน้องประชาชนไว้ครับนั่นคือหลักคิดส่วนทนายดังคนดังกล่าวนั้นจะเป็นใครยังไงเดี๋ยวออหมายจับออกมาพี่น้องก็เห็นส่วนประธานชมรมดังคนนั้นจะเป็นใครยังไงหมายจับออกมาพี่น้องก็เห็นเรื่องของหมายจับเนยฮะมันเป็นอำนาจของศาลที่จะอนุมัติให้ออกหมายจับใครขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนซึ่งเป็นผู้เสียหายรัฐเป็นผู้เสียหายโดยตรง ในการที่จะเสนอต่อสารให้ออกหมายจับาะครับวันนี้ชัดเจนชัดแจ้งครับมีข่าวเล่าเรื่องประเด็นคือมีแววแววออกมาจากสายข่าวนกกระจิบนกกระจอกบ,บอกว่าน่าจะเป็นสิ้นเดือนนี้หรือไม่เกินต้นเดือนหน้าน่าจะมีการออกหมายจับทนายดังพร้อมประธานชมรมดังนะฮะพี่น้องก็ลองติดตามดูนะครับพี่น้องครับคนเราหากคิดทําความดีอย่าจนความชิดอย่าจนความคิดหากคิดทดําดีคิดทดําดีไม่มีจนวันนี้ขอน้องยึดหลัก พื้นฐานคิดดีพูดดีทดําดีเราก็ได้มีมหลักคิดนบนพื้นฐานของความเป็นคนดีแล้วผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะนักกฎหมายทนายความและนักการเมืองผู้ชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ฉันแทนเธอได้ไหมจะไม่ยอมให้ใครคิดพาเธอไปฉันยอมตายแทนได้ถ้าเป็นเธอเราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ฉันจะอบกอดเธอไว้ทุกนาทีทุกลมหายใจที่มงีไม่หางเธอจับมือฉันไว้จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านานจนเราเก้าวผ่านวันคืนอันโหดร้ายกอดคอฉันไว้ จะพามันไปด้วยกันแม้ว่ามันจะไม่มีวันรุ่งนี้ฉันจะอบกอดเธอไว้ทุกนาทีทุกลมหายใจที่มีไม่ห่างเธอจับมือฉันไว้ ต้องตางฉันไว้ให้นานเท่านาน,านจนเราเก้าผ่านคืนวันอันโหดร้ายกอดคอฉันไว้ ฉัจ้ตงตาฉันไวให้นานเท่านานจนเราเกาผ่านคืนวันอันโหดร้ายกอขอฉัน 内湖街。<noise> <noise>